สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาชมเหรียญไหว้ครูปี 66 ของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับเนาะ รุ่นหัวใจเจ็ดตำนานครับผม หรือว่าพระพุทธเจ้า 10 พระองค์เองครับ ของเพิ่น นี่ก็เป็นเหรียญครับ เหรียญรุ่นนี้นี่สร้างนำกันอยู่ 17 เนื้อครับ มีเนื้อทองคำ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ แล้วก็เนื้อเงินลงยาแดง เนื้อเงินสวิต เนื้อกะไหล่ชุบทอง เนื้อนวะแก่ทองฝังตะกรุดเงิน แล้วก็มี อันนี้เป็นเนื้อนวะแก่ทองสอดใส่ชนวนมวลสารเนาะครับเนาะ ฝังตะกรุดเงิน ผมก็ไล่บ่เบิดดอก มีอยู่ 17 เนื้อครับ แต่ว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อนวะแก่ทองสอดใส่ชนวนมวลสารครับ เฮ็ดเป็นสองอันนี้ สองเนื้อนะครับนี่ เพิ่นเฮ็ดประกบกันเนาะ นี่ แล้วก็ฝังตะกรุดเงินนำครับ เดี๋ยวครับ กล้องซูมนิดหน่อยเนาะ โฟกัสก่อน บ่เห็น มียันต์นี่นะครับ ยันต์เพิ่นนี่รุ่นหัวใจเจ็ดตำนานนี่เนาะ ยันต์เพิ่นก็สิมียันต์พระพุทธเจ้า 10 พระองค์นะครับ หรือว่าพระพุทธเจ้า 10 ชาติแล้วเนาะนี่ครับ ข้างบนนี่ แล้วก็จากซ้ายบนมาล่างก็สิมี เพิ่นก็สิเขียนคำว่า เตชะ สุมะนา จะโก อะ นะครับ ข้างซ้ายนี่ก็สิมี เม ภู วิ เว ยะ ปะ สะ ปุ นะครับ ยันต์หัวใจเจ็ดตำนาน หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ รายการนี้ เหรียญนี้นะครับ ก็สิมีสร้างนำกันอยู่ 999 เหรียญครับ ของเนื้อนี่เนาะ เนื้อนวะแก่ทองสอดไส้ชนวนมวลสาร เห็นบ่ครับนี่ สิมีอยู่สองสีเลยเห็นบ่ เพราะว่าเป็นคนละเนื้อเนาะ สร้างมาแล้วเอามาปั๊มประกบกันอีกเทื่อหนึ่งครับ พิเศษ ผมก็ชอบส่วนตัวนะครับ เนื้อนี้เนาะ ก็มีเหรียญหนึ่ง เหรียญเดียวแต่ว่าได้สองเนื้อนะ ผมก็เลยมัก ผมเลยจองนำเพิ่น ก็จองมาแล้วก็ได้รุ่นพิเศษนำเด้อครับ เหรียญนี่ นี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ ฝังพลอยสีเหลืองนี่ครับ เหรียญรุ่นนี้เพิ่นนี่สร้างให้รุ่นอยู่สองอย่างครับ คือว่ารุ่นตอกเก้ารอบอยู่ 399 เหรียญครับ แล้วก็รุ่นฝังเพชรสีเหลืองอยู่ 59 เหรียญครับ เห็นบ่ครับ ฝังเพชรสีเหลือง แล้วก็เหรียญนี้ก็พิเศษนะครับ ก็เป็น 1 ใน 59 เหรียญนะครับเนาะ ผมก็ดีใจหลาย เปิดออกมาแล้วได้ลุ้น โอ้ ดีใจหลายครับ ติด 1 ใน 59 นำเพิ่น เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหมายเลข 30 ครับ นี่ครับ ตอนนั้นเลขก็ออก 30 ก็บ่ได้ซื้อนำเพิ่นอีกครับ คาดสิบ่ได้นำเพิ่นเนาะ เนาะ เบิ่งใกล้ๆ แหน่ เหรียญรุ่นนี้ก็จมูกคม หน้าก็คือจั่งหลวงปู่ครับ พุทธศิลป์ พุทธคุณนี่สุดยอดแล้วครับ พุทธศิลป์นี่งามอีหลีนี่ครับ สร้างได้งามอีหลี ผมบอกเลยว่าสร้างสุดยอดเลยเหรียญรุ่นนี้ครับ 1 ใน 59 เหรียญพิเศษ ฝังพลอยสีเหลือง องค์นี้หมายเลขที่ 30 ครับ เนื้อนวะแก่ทอง สอดใส่ชนวนมวลสารฝังตะกรุดเงินครับ ตะกรุดเงินเนาะ ตะกรุดเพิ่นก็ปั๊มลงนำกันเลย เห็นตั้งแต่วิธีการจัดสร้างพู้นล่ะครับ ผู้สร้างเพิ่นเอามาให้ลงให้เห็นให้เบิ่งเนาะ ก็เลยมัก ก็เลยติดตามจอง จองก็จองบวกคือเก่าล่ะครับ สไตล์ผมครับ จองบ่ทันเขา บวก มักก็บวกเพิ่มเอาครับ ให้ค่าน้ำผู้เพิ่นจองทันเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าเราสินำองค์อื่นมาให้เบิ่งให้ชมกันคือเก่าล่ะครับ ครับ สวัสดีครับ